สวัสดีครับก็ตามประสาคนทำคลิปนะครับก็เฮ็ดหยังก็ต้องถ่ายคลิปไว้ล่ะนะครับ ไว้ถ้าลงนะครับ ก็เป็นกิจวัตรของผมอยู่ประจำนะครับ ก็คือถ้ายามมื้อคืนเนาะนอกจากสิมานั่งอัดคลิปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ผมก็มักมาซ่อมนี่แหละครับ มีหยังก็นำมาซ่อมกลางคืนนะครับกลางเว็นก็สิเฮ็ดเวียกแนวอื่นนะครับมื้อนี้ก็เป็นคิวของUPS นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ บางทีก็ไฟตกไฟกระชากจั่งซี้ผมก็ได้เสียฮาร์ดดิสก์ไปหลายลูกแล้วนะครับอันนี้ก็การมีเรามีหม้อสำรองไฟมันก็เป็นเรื่องดีก็คือว่ามันก็สิป้องกันไฟตกไฟกระชากไฟดับให้เราได้ชัตดาวน์เครื่องนะครับก็คือเก่าแหละครับไอ้ UPS ตัวนี้ผมก็ได้มาจากของห้างคือเก่านะครับก็บังเอิญผมมันก็เพราะว่าส่วนมาก UPS ที่ได้มาจากของห้างมันก็สิวงจรอิหยังมันสิใช้ได้เบิดแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นของสำนักงานนะครับเขาเจ้าก็ค่อยสิบ่ค่อยซ่อมดอก เพราะว่าอาการเสียก็คืออาการเก็บไฟบ่อยู่ครับ ซึ่งมันก็มีหม้อแบตเตอรี่แยกจั่งซี้ล่ะนะครับ มันก็สิทำให้มีของพวกนี้หลายนะครับ ส่วนมากก็ไปถึงโรงของห้างก็สิม้างเอาตัวทองแดงของหม้อแปลงตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็ส่วนผมเห็นก็ตรงจุดนี้ผมก็ส่วนมากผมสิเก็บไว้นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ค่อยได้เก็บหลายดอกครับสรุปตัวนี้ก็คือผมมันแก้ไขโดยการเปลี่ยนหม้อแบตเตอรี่ใหม่นะครับก็บ่แม่นอันใหม่ดอกเพียงแต่ว่า <coughs> ตอนนั้นผมมันปั๊มน้ำปั๊มมันถังฉีดยาผมไอ้หัวจุกมันตันมันเป่าบ่ค่อยออกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจคิดว่าหม้อแบตมันอ่อนแรงผมก็เลยซื้อมาใหม่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือตัวกรองเศษมันตันนะครับ ผมก็เลยทำความสะอาดตอนนั้นแล้วหม้อแบตตัวนี้ก็เลยบังเอิญมันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ผมก็เลยเอามาใส่นะครับ ซึ่งก็วัดดวงอยู่เพราะว่าผมมันเก็บไว้โดนหลายอันตัวUPS ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาลองพร้อมกันนะครับว่ามันสิได้ผลบ่นะครับก็หกจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ซ่อมมันเป็นหม้องซ่อมของเนาะก็เสียบปลั๊กครับอันดับแรกเสียบปลั๊กคือหลักการทำงานของ UPS มันก็คือเปลี่ยนจากไฟ 12 โวลต์เป็นไฟ 220 นะครับเนาะก็ค่อนข้างอันตรายนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราใส่ไฟ 220 อยู่ครับตอนนี้นะครับก็หลังจากเสียบปลั๊กแล้วเราก็มาเสียบไอ้ ตัว ไอ้แบตเตอรี่นะครับ แดงบวกดำลบนะครับ เอาตามสีให้ถูกต้องนะครับ ตามนี้นะครับ เสียบลงตามนี้นะครับ แล้วก็บ่ทันได้ใส่ฝาครอบนะครับก็เพราะว่ามันเป็นการ ทดสอบนะเพราะว่ามัน มีหม่องเสียจุดใดพอซ่อมได้เราก็ สิได้เห็นบ่ต้องรื้ออีกนะครับ ต่อมาก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับก็เลยเราก็มาเปิดสวิตช์ เนี่ย ไฟแดง standby ลักษณะนี้ก็คือว่า ใช้งานได้ล่ะครับ เก็บไฟบ่เก็บไฟก็ขึ้นอยู่กับมัน หม้อแบตล่ะส่วนมาก แต่ว่าสถานะนี้ก็คือ ใช้งานได้แล้วครับเนาะนี่ก็คือการ ใช้งาน UPS นะครับ ตรวจสอบ UPS พอได้ใช้งานนะครับสำหรับ บางที่เขาเอา UPS นี่ไว้เป็น ไปนำท่งนำท่าเนาะครับเนาะเป็นหม้อแบตเป็นไฟฉุกเฉินพอได้ ส่องสว่างนำนาก็ดีคือกันนะครับ แต่ว่าก็ใส่พัดลมบ่ได้ดอกเพราะว่าแอมป์มันบ่ถึงวัตต์มันบ่ถึงนะครับ แต่ว่าสำหรับใส่ไฟแทนส่องสว่างสิก็ พอถูๆไถๆได้คือกันอยู่ครับ